สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เจอกับน้องเพลงเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเลยหลายวันเลยนะคะพี่ๆค่ะ เสรีไทยของเราหยุดยาวสงกรานต์นะคะ 4 วันเต็มๆพี่ๆค่ะนี่วันนี้เปิดทำการปกติแล้วนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจเข้ามาดูรถก็ติดต่อน้องเพลงเสรีไทยได้เลย เดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็บ้านเขียวน้องเพลงจะใส่ไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะน้องเพลงมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วพี่ๆนี่ เป็นคันนี้เลยมีมาแนะนำกันอีกแล้วพี่ๆค่ะน้องเป็นรถครอบครัวนะคะ เป็น Toyota Innova 2.8G นะคะพี่ๆขานี่คันนี้เลยสวยมากๆพี่ๆขานั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลย ราคาเพียง 609,000 บาทพี่ๆขาเป็นรถปี 2019 เนาะ นี่ไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้นะคะพี่ๆขาไปชมโฉมหน้าของน้องกันเลย นี่ด้านหน้าตัวรถนะคะพี่ๆขาโฉมหน้าของน้องได้กระจังหน้าสีเทานะคะ ตัดกับโครเมียมพี่ๆขาสวยมากๆเลย กระจังหน้าโครเมียมตัดกับสีเทาสองก้านนะคะพี่ๆขาตัวโลโก้โตโยต้าดวงกลมๆโตๆเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ตัวไฟนะคะพี่ๆขาไฟ multi-reflector นี่โคมไฟชัดใสแจ๋วแบบนี้เลยมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วย นี่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยรถปี 19 ราคาเพียง 609,000 บาท นี่ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทนะคะพี่ๆขาโคมไฟใสๆแบบนี้เลย ไปดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะพี่ๆขาคันนี้น้องจะได้เป็นตัวสีเทานะคะพี่ๆขานี่สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยพี่ๆขาด้านล่างนะคะ ยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้งสี่เส้นดอกยางหนาๆแน่นๆดำๆกันเลย นี่ให้ดูชัดๆเลยพี่ๆขาดอกยางหนาๆแน่น ๆ กันเลย นี่ยางใหม่ ๆ เลยนะคะ พี่ๆขาเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะแม็กเดิมโรงงานนี่ สภาพยางใหม่แม็กเงามากๆพี่ๆขาซื้อไปแล้วพร้อมออกเลย พร้อมขับขี่เลยพี่ๆขา นี่แล้วก็คันนี้นะคะ จะแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยพี่ๆขานี่ ขออนุญาตถอยหลังมานิดนึง นี่แต่งสเกิร์ตรอบคันพี่ๆขาด้านข้างนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ นี่กระจกจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลย นี่มาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ เบ้ามือสีเดียวกับตัวรถ กระจกทุกบานน้องจะเป็นฟิล์มเดิมโรงงานของโตโยต้าเลยพี่ๆขา นี่ สภาพใหม่ๆ ใช้งานได้ปกติเลยฟิล์มเดิมโตโยต้านะคะน้องเพลงบอกทุกคลิปเลยนี่ น้องจะมีตัวโลโก้โตโยต้าติดอยู่ตรงกระจกเนาะ นี่สภาพคือใหม่มากๆพี่ๆขาไปดูภายในตัวรถกันบ้าง นี่เริ่มต้นที่แผงประตูกันก่อนเลย แผงประตูสีดำพี่ๆขาสวยมากๆเลย ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยวางของได้นะคะพี่ๆขานี่แล้วก็ ตัวมือจับนะคะพี่ๆขาน้องจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยสวยมาก สวยมากๆเลยพี่ๆขาคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาแต่งด้วยแถบนะคะพี่ๆขาเป็นแถบเส้นสีเทาๆเงินๆแบบนี้เลย นี่ตัวแอร์ใดๆก็คือสภาพใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็น้องจะได้ในส่วนของช่องเก็บของให้ด้วยนะคะนี่ น้องมีช่องเก็บของให้ด้วยพี่ๆขานี่เปิดออกมาได้แบบนี้เลย เก็บของส่วนตัว เก็บเอกสารเกี่ยวกับ ตัวรถก็ได้นะคะพี่ๆขา เก็บติดรถไว้ได้เลย ด้านล่างนะคะ น้องก็จะได้เป็นแผ่นพรมรองเท้าพี่ๆขาพรมสภาพใหม่มากๆเลย นี่ไม่มีคราบเชื้อราแน่นอนพี่ๆขารถของเราไม่ได้จมน้ำมาเนาะ มาดูเม็ดอาร์คกันบ้างพี่ๆขาสำหรับน้อง Toyota Innova คันนี้นะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลย นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลยพี่ๆขากลมๆเดิมๆโรงงานเลย นี่ เม็ดอาร์คไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปนะคะพี่ๆขารับประกันโครงสร้างนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเลยนะตรวจพบเจอน้องเพลงรับซื้อคืน 100% เลยพี่ๆขา ในส่วนของตัวเบาะน้องจะได้เป็นตัวเบาะสีเทาค่ะพี่ๆขาเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีเทาดำแบบนี้เลย ตัดเย็บด้วยตัวด้ายนะคะ พี่ๆขาเป็นสีขาวเนาะ นี่สภาพคือใหม่มากๆเบาะไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนพี่ๆขาสีจริง จะเข้มกว่าในกล้องนะคะ สีจริงคือตัวเบาะสภาพใหม่มากๆเลย นี่ดูเพดานตัวรถกันบ้างนะคะ พี่ๆขาสภาพใหม่มากๆเลย นี่แล้วก็ได้ตัวแผ่นบังแดดนะคะ มีกระจกพี่ๆขาเปิดปิดไฟให้อัตโนมัติเลย นี่สภาพใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวมากๆคันนี้เบาะผ้าสีเทาดำนั่งได้ถึง7ที่นั่งเลยพี่ๆขา นี่ไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่พี่ๆขาด้านหลังนะคะแผงประตูมีช่องวางแก้วน้ำให้เบ้ามือจับตรงตัวมือจับนะคะพี่ๆขาขออภัยค่ะมือจับเป็นโครเมียมเนาะมีถาดวางอาหารให้ด้วยพี่ๆขา นี่ ถาดวางอาหารตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง10กิโลกรัมเลยพี่ๆขารับน้ำหนักได้เยอะมากๆด้านหลังตัวเบาะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่งเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะพี่ๆขาเบาะตรงกลางเนาะจะมีพนักพิงแขนให้ด้วยตัวนี้เนาะน้องจะสามารถแกะออกมาได้พี่ๆขา สามารถแกะออกมาใช้งานได้เลยนี่แล้วก็ด้านหลังจะมีปลั๊กไฟให้ด้วย นี่อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะพี่ๆขามองไม่เห็นเนาะน้องจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยพี่ๆขามีปลั๊กไฟให้ด้วยแผ่นพรมใดๆนะคะพรมรองเท้าสภาพใหม่ มีมาให้ครบเลยพี่ๆจ๋านี่มีมาให้ครบเลยเนาะ ตัวเพดานรถสภาพใหม่มากๆเลยเบาะด้านหลังไม่ใช้สามารถพับเก็บได้นะคะพี่ๆขา สามารถพับเก็บได้นี่ตัวน็อตใดๆก็คือเดิมๆโรงงานเลย รับประกันโครงสร้างนะคะพี่ๆค่ะอย่างที่น้องเพลงบอกไปเนาะ มาดูบั้นท้ายของน้องกันบ้างนี่จะมีแต่งเป็นสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ กระจกด้านหลังเป็นกระจกละลายฝ้าอย่างดีเลย ไฟท้ายไฟเบรกสามารถใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆค่ะตัวโลโก้โตโยต้าโดมกลมๆโตๆด้านหลังเนาะเป็นโครเมียมติดให้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถึง 2 จุดเลยพี่ๆจ๋า นี่ มี เซ็นเซอร์กะระยะถึง 2 จุดกันเลยนี่ ตัวนี้นะ ดวงกลมๆเล็กๆด้านล่างน้องจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็แต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลยนี่ มีสเกิร์ตรอบคันเลยพี่ๆขาสวยมากๆเลย ไปดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ นี่เบ้ามือสีเดียวกับตัวรถกระจกฟิล์มเดิมโรงงานของ Toyota นะคะ พี่ๆขาทุกบานเลยเนาะปุ่มเปิดปิดกระจกฝั่งคนขับจะเป็นออโต้พี่ๆจ๋าแล้วก็คันนี้น้องจะมาพร้อมกับนี่ พวงมาลัย multifunction นะคะพี่ๆขาฟังก์ชัน option เยอะมากๆเลยนี่ สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเพลงใดๆก็คือได้หมดเลยเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะพี่ๆขาได้หมดเลยเนาะ นี่ สวยมากๆเลยพี่ๆขาหน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยน้องเพลงเปิดประตูอยู่ฝั่งหนึ่งเนาะจะขึ้นให้แสดงผลไปแบบนี้เลยพี่ๆขาจะมองเห็นเลยเนาะว่าประตูฝั่งไหนปิดไม่สนิทนะคะพี่ๆนี่แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับ ตัวหน้าจอแสดงผลทัชสกรีนนะคะ สวยหรูทันสมัยมากๆเลยเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะนี่ เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะพี่ๆขาคอนโซลตรงกลางก็จะมีเป็นช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ นี่กว้างประมาณนี้เลยพี่ๆเก็บของใช้ส่วนตัว ใดๆก็คือได้หมดเลยนะคะพี่ๆขานี่แล้วก็ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ เหมือนกันเลย แผ่นบังแดดตรงนี้นะคะ พี่ๆขาเปิดปิดไฟได้อัตโนมัติเลย นี่ สวยมากๆเลย มาดูเม็ดอาร์คฝั่งคนขับกันบ้างพี่ๆขาเพื่อความมั่นใจเนาะซื้อรถมือสองพี่ๆขาน้องเพลงแนะนำบ่อยมากๆเลย ให้แกะดูเม็ดอาร์ครอบคันกันก่อนนะคะ พี่ๆขาว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่านะคะ นี่ดูเลยพี่ๆขา นี่เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขาน้องเพลงรับประกันโครงสร้างเดิมของโรงงานเลยเนาะขอบยางประตูเหนียวๆเลยพี่ๆขา นี่เม็ดอาร์คไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปนะคะพี่ๆค่ะรับประกันโครงสร้างเลย นี่สวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะ ใครสนใจก็เหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะสามารถติดต่อน้องเพลงได้เลย แล้วก็สำหรับลูกค้าเสรีไทยนะคะพี่ๆค่ะในเดือนนี้เนาะ ลูกค้าเสรีไทยรถสวยในเดือนนี้นะคะพี่ๆขาจองรถกับน้องเพลงได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ จองรถในราคา 999 บาท แล้วก็จะได้รับในส่วนของบัตร SRT Family Card นะคะพี่ๆขาฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลย พี่ๆนำรถไปใช้ที่ศูนย์บริการของเราได้เลยนะคะ พี่ๆขาใช้รถกี่ปีก็ได้ฟรีค่าแรง ตลอดอายุการใช้งานเลย ไม่ว่าพี่ๆจะนำรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไฟใดๆนะคะ พี่ๆขานี่ซ่อมใดๆก็คือฟรีค่าแรงหมดเลย แล้วก็จะได้ในส่วนของ บริการนะคะพี่ๆขาช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะถึง 2 ปีเลยพี่ๆขาแบตหมดน้ำมันหมดกลางทางนะคะ โทรเรียกได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ โทรเรียกได้เลย นี่คุ้มมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาแล้วก็สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยากดูรูปรถเพิ่มเติม หรือว่าสอบถามเอกสารต่างๆ ในการออกรถนะคะ อยากทำนัดเข้ามาดูรถกับน้องเพลงที่สาขาเสรีไทยสาขาสี่แยกตาปานนะคะ ก็สามารถโทรด่วนหาน้องเพลงได้เลยที่เบอร์ 0626651765 นะคะ หรือติดต่อบ้านเขียวได้เลย IDP.0622641295 พี่ๆค่ะสำหรับวันนี้น้องเพลงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับคลิปหน้าน้องเพลงจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวให้พี่ๆชมกันอีกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ